ณสถานีรถไฟชุมพรครับรีวิวการเดินทางขบวนรถสองห้าห้า ธนบุรีหลังสวนเริ่มต้นที่ชุมพรแล้วก็ ซื้อตั๋วช่องนี้ครับ วันนี้เรายังใช้สถานีรถไฟแห่ง เดิมอยู่นะครับซึ่ง ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เป็นสถานีรถไฟแห่งใหม่ซึ่งจะเปิดขึ้นเร็วๆนี้
ต้นทางสถานีธนบุรี สุดปลายทางสถานีหลังสวน สำหรับท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์เดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ กรุณาจัดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา รอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่หนึ่งครับ Attention please, the coming train Chumphon Station is the ordinary train number two five five.
ลงก็ลงรถสา ต้องถ่ายขวัญ
ที่นี่สถานีชุมพร ที่นี่สถานีชุมพร ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีชุมพร ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถ กรุณาตรวจดู
มีพัดลมด้วย เปิดหน้าต่างเปิดหน้าต่าง อุ๊บ เอาอุ๊บ เอา เอาช่วยกันช่วยกัน เอาต้องแบกอย่างนี้เลยเหรอ เอาเอาได้ได้ได้ โอเคก็ของมันโบราณนะ รีวิวห้องน้ำรถไฟนี่ พอได้พอได้ เรามากับน้องขวัญน้องออฟค่ารถไฟนี่ คนละสิบสี่บาท
สามคน
โปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา นำลงจากขบวนรถให้ถูกต้อง ขณะนี้เป็นขบวนรถท้องถิ่นที่ สี่สี่หก รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ สุดปลายทางสถานีชุมพรครับ
กำลังออกจากสถานีชุมพร วันนี้รถเสียเวลาประมาณสิบนาทีครับ เป็นการนั่งรถไฟ ธนบุรีหลังสวนครับ กว่า สามสิบ ปีที่ไม่ได้นั่งนะครับ ก็วันนี้ก็สภาพรถก็เหมือนเดิมครับ ห้องน้ำก็เหมือนเดิม บรรยากาศก็เดิมๆครับ ได้ฟิลมากเลยฮะ เจ้าหน้าที่ตรวจตั๋วก็เหมือนเดิมครับ ยังใช้วิธีเดิมๆ แต่ว่าก็จะมีบรรยากาศอาคารสถาปัตยกรรมใหม่ๆนะครับอ้าว เจอคนรู้จักด้วย เจอต้นรักนี่ เจอน้องขวัญ เจอน้องออฟ โอ้ วันนี้ไปไหนกัน ตอนนี้เข้าสู่สถานี แสงแดดครับ แสงแดด สถานีแสงแดดครับออกจากสถานีแสงแดด ไปไหนกัน กลับบ้านที่ไหน ทุ่งตะโก ไปไหนมา
ไปดูหนังค่ะ
ไปไหนนะ
<laughs> ดูหนัง ดูหนังที่ชุมพร
ฮะ มาดูหนังชุมพร มารถไฟเหรอ
ค่ะ
ขบวนไหน
จำไม่ได้ค่ะ
จำไม่ได้มาเมื่อเช้า
ขบวนตัวนี้ก็จำไม่ได้
โอ้ย แล้วก็กลับรถไฟขบวนสอง
ค่ะ
ห้าห้า
ค่ะ
มาบ่อยไหม
ไม่บ่อย
บรรยากาศดีไหม
ดีค่ะ
ดีเนาะ ราคาเท่าไหร่ค่าตั๋ว
ไปกลับยี่สิบ
ซื้อตั๋วไปกลับเลย ไปกลับยี่สิบบาททุ่งตะโกชุมพร ค่าหนังเท่าไหร่
หนึ่งร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
ค่ะ
ยอดมากันกี่คน
ห้า ห้าคนค่ะไปฝั่งนู้นด้วย
ห้าคน ยอดมาก เป็นการท่องเที่ยวทางรถไฟฮะ ไปละ โอ้ นี่ได้ฟิลไหนไปดูไปดูเถอะ
อร่อยไหมล่ะ
สถานีทุ่งคาครับ สถานีวิสัยครับ สถานีครน ต้องซูมอ่ะโอ้ยสถานีมีแค่นี้ ไม่มีอาคารครับมีแค่ป้อมยามนี่คือสถานีบ้านครน ผ่านแม่น้ำสวีครับ บรรยากาศสองข้างทางเต็มไปด้วยสวนผลไม้สวนทุเรียน มังคุดปั๊มน้ำมัน พร้อมด้วยป่าสแมักด้วย สถานีรถไฟสวีครับ
ท่านผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงสถานีสวีโปรดท่านลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาที่สองห้าห้ารับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีหลังสวน ขบวนรถเที่ยวนี้
ผู้โดยสาร นับร้อย
เมื่อออกจากสถานีสวีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเขาสวนทุเรียน
ที่อำเภอสวีครับ
ป้ายหนีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย
สถานีต่อไป
ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง
สถานีปากตะโกครับ
ขอให้ท่านผู้
บรรยากาศครับตลาด หน้าสถานีรถไฟสวีครับนี่ ตลาดร้อยปี ของอำเภอสวีครับ คุณป้ามาจากไหน
มาจากทับสแก
โอ้มาจากทับสแกไปไหนครับ
ไปและนี่ไปบ้านที่เขาสวนทุเรียน
อ๋อไปบ้านเขาสวนทุเรียนสถานีต่อไป
สถานีต่อไป สถานีต่อไปทับแก ตลาด
ตลาดสวีครับ
ไปเมื่อเช้าไป ไปลองทับสแก แล้วเอารถสีขาวด้วย
เขาสวนเรียนครับ
ครับจ้ะ
นะ ป้าบายบาย พระอาทิตย์กำลังตกครับแสงแดดอ่อนๆทำให้บรรยากาศดูอบอุ่นมากเลยครับ ก็ช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวจากชุมพรครับ นั่งรถไฟ เพื่อมาเที่ยวงานแข่งเรือ หลังสวนครับซึ่งมีระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบสาม ครับ ท่านสามารถย้อนรอยคลิปนี้ได้เลยครับมาเที่ยวออกจากชุมพร สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา สถานีเขาปีบ ก็สถานีนี้นะครับก็ไม่มี อาคารก็จะมีป้อมเล็กๆอยู่ หนึ่งป้อมนะครับแต่ว่าผู้โดยสารก็กว่าสิบคนนะครับก็ส่วนใหญ่จะไปดูหนังที่ชุมพรกัน สถานีปาตะโกครับ นักท่องเที่ยวหลายสิบคนเหมือนกัน รถไฟกำลังส่งสัญญาณไฟครับ ใครรู้ช่วยบอกหน่อยว่าเขาส่งสัญญาณไฟอะไรกัน สถานีท่าทอง ควนหินมุ้ยครับ
ร้อยหกสิบนะ เอาไป
พอแล้วพอแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ ถึงแล้วครับที่นี่สถานีอำเภอหลังสวนครับ
อ้าวไหนเติมน้ำมันอ่ะ
ถึงแล้วครับ งานแห่พระแข่งเรืออำเภอหลังสวนนี่พอเข้ามางานปุ๊บ นี่เจอ โอ้ยน้องขวัญตอนนี้ดังไปโอ้โหนี่โอ้ เอฟ ซี ตามถ่ายภาพ นักท่องเที่ยวก็เป็นพันเลยครับนี่พอเข้ามาแล้ว เจอ โอ้ยร้านป๊อปโกโก้ ป๊อปโกโก้กำลังไลฟ์สดอยู่ โอ้โห
สวัสดีครับเจียสวัสดีครับสวัสดีครับ
เราไม่ได้นัดหมายนะเนี่ยเจอพีโก้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไลฟ์ไลฟ์ไปด้วยไลฟ์ไปด้วย
โอ้ไลฟ์ไปด้วย
นะครับวันนี้เจอ
เอา เอาเอาเอาให้ขายของขายของ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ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 อันนี้ก็เป็นบรรยากาศจริงนะครับของงานแห่พระแข่งเรือนะครับเราก็อยากจะเชิญชวนให้มา เที่ยวงานแห่พระแข่งเรือ งานแห่พระแข่งเรือนะครับหนึ่งปีมีครั้งหนึ่งช่วงออกพรรษาแล้วก็เป็นเขาเรียกว่า Unseen Unseen Thailand ไปแล้วนะครับหนึ่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ปีนะครับเข้ารอบของงานแห่พระแข่งเรือวันนี้นะครับพรุ่งนี้ มี งานปิดเมืองกินฟรีนะครับสำหรับคนที่อยากจะมาลองชิมโกโก้ผมแจกโกโก้อยู่หน้าร้านโมลีพรุ่งนี้นะครับเราแจกโกโก้ให้กับเทศกาลเมืองกินฟรีวันที่สิบเจ็ดพรุ่งนี้สิบเอ้ยพรุ่งนี้สิบหกนะครับสิบหกกินฟรีอย่าลืมช่วงห้าโมงเย็นจนถึงประมาณสองทุ่มแต่ว่าที่บูธก็คือพีโก้คาเฟ่นะครับเราก็จะมาเปิดบูธแบบนี้ทุกวันนะครับให้เห็นกันจะๆนะครับพีโก้เอาลูกโกโก้มาดูแล้วก็ทำโกโก้สดนะครับให้ แขกไปใครมานะครับเป็นกิจกรรมของจังหวัด ชุมพรนะครับอำเภอหลังสวนพลาดไม่ได้นะครับขอบคุณทางชุมพรฟ้าใหม่มากนะครับที่เปิดช่องตรงนี้ให้ผมได้ แนะนำสินค้านะครับร้านพีโก้เปิดบริการทุกวันนะครับที่ร้านมีคาเฟ่ด้วยก็เปิดอยู่นะครับแล้วก็เรากระจายตัวเองมาตรงนี้ด้วยนะครับมาร่วมกิจกรรมของงานแห่พระแข่งเรือนะครับขอบคุณช่องชุมพรฟ้าใหม่มากๆครับขอบคุณครับ
นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับ เขามีป้ายบอกห้องน้ำด้วยห้องน้ำน่าจะสะอาดนะครับ ขนมจีนเส้นสดนี่น่าจะอร่อยมากเพราะลูกค้าเต็มร้านเลย ขนมลา ขนมลาในงานอำเภอหลังสวน นี่กินดูร้อยไหม โอ้ ร้อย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  มีให้ชิมด้วยร้านนี้แม่ค้าใจดี โอ้ นี่วิธีการทำเอากันสดๆแบบนี้เลยส่วนผสมมีอะไรมั่งแม่ค้า ส่วนผสมมีอะไรมั่ง หามีน้ำผึ้งด้วย น้ำผึ้งกับแป้งโอ้ นั่นดินักท่องเที่ยวมากันเป็นหมื่นๆเลยนู้น โอ้ นักท่องเที่ยวมาเป็นหมื่นเลย โอ้ ป้าพินกับลุงมนนี่อยู่กลางๆของงาน นี่ มี ก๋วยเตี๋ยวทำกันสดๆแบบนี้เลยครับ
เลยหนูซื้อเลยร้อยหนึ่ง
ขากลับครับ กันตัง กรุงเทพอภิวัตรขบวนหนึ่งหกแปด